โค้งใช่ไหมเออ เพราะว่าของผมมาผมก็ไปแล้วอีกอันหนึ่ง
นี่นะครับ มาเจอ มาเจอคนท้องถิ่นนะครับ คนท้องถิ่น
จัดไป
โอเคหนึ่งสองสาม
โลเลียคอลานาโย
เฮ้ย ระวังรถจันโอ
คูคูจายูทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ย
เด็กก็มาสุโซ
เอาไปท้ายแตกแพงนะเว้ย
เราทุกคนชอบ
เฮ้ย
โลเลีย
ไปท้ายแตกแพงนะเว้ย
ลมแบบฟาด
เฮ้ย มันไม่ได้ว่าแค่ใบท้ายมันจะทั้งคันล้มมาเนี่ย
โอเค โอเค โอเค
แล้วคันล้มมาที่ซวยเลยนะ
ย่อนนะครับ แล้วก็มาถึง
ไฟเลี้ยวข้างละเก้าพันเอง
ฮาเล่นะครับ สุดยอด สุดยอด โอ้ไทยอ้ำไทยอ้ำ
เออข้างนี้นี่ประมาณ
ไปอยู่นะ
แต่มันกวาดออกมันมันโดนแนวทางมันพอดีตรงถนนถนนเป็นเส้นตรงกวาด
โอ้ยคลื่นมัน อุ้ยแรงนะนะแรง
โอ้น่ากลัวเนาะ
แรงครับแรง
มากแรงก็สูงด้วย
ดูดูในคลิปดูอะไรอันเนี้ยมันเหมือนอาจจะแบบแค่ปืดมาเงี้ย
รถมันเละ
แต่ถ้าโดนจริงๆอ่ะ
รถมันเละอย่างนั้นเลยเนาะ
มันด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 ันไปเรื่อยๆรถรถไปอยู่บนชั้นสามยังมีอย่างเงี้ยชั้นสองเงี้ยรถยนต์
ที่เรือไปอยู่ตรงไหนเรือเรือใหญ่
ยกไปหมด
ๆ ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยอ่ะ โค้งใช่ไหมเออ
โค้งมันไม่รับ
เพราะว่าของผมมาผมก็ไปแล้วอีกอันหนึ่ง
นี่นะครับ มาเจอ มาเจอคนท้องถิ่นนะครับ คนท้องถิ่น
ขับเร็วไม่ได้หรอกเรายังไม่ชินมากแล้วแบบโค้งแต่ละที่มันไม่ค่อยดีอ่ะอ่ะยกล้อ
อ๋อรถไม่แรงเลยอะ
เออเปลี่ยน อ่าอ้ามช่วยหน่อย
เปลี่ยนรถเสียอาร์มจัดให้ครับดูนะครับ ดูนะครับ มือหนึ่งของโลกนะครับ จะลงไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่กองเชียร์นะครับกองเชียร์กองเชียร์อ่าสู้ต่อไปสู้ต่อไปอ่ะเอาเลยเอาเลย
โค้ชเชครับโค้ชเช
นี่นะครับ นี่นะครับผัดกะเพรา
อาตายเลิบวันตร
ผัดกะเพรากัญชานะครับ
ู
นี่ครับ
วันตรูตรี
นี่นะครับ เราจะมากินผัดกะเพรากัญชาแล้วก็ไข่เจียว เออพี่รักผสมกัญชาด้วย แย่ไอตอนที่นั้น เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำให้มีพลังเหรอ
เร็วไม่ได้หรอกเรายังไม่ชินมากแล้วแบบโค้งแต่ละที่มันไม่ค่อยดีอ่ะอ่ะยกล้อ
อ๋อรถไม่แรงเลยอะ
เออเปลี่ยน อ่าอ้ามช่วยหน่อย
เปลี่ยนรถ
ขายออกใหม่
วันนี้เจอบิ๊กไบค์ชาวต่างชาติด้วยนะครับ
In แม่แจ่ม I think so yeah อ่าโอเค
สุดยอด สุดยอด
เนี่ย ไปด้วยกันเลยพี่
สุดยอด สุดยอด
แม่แจ่ม and ดอยอินทนนท์ you guys can go together right
โอ้เสียงแน่นมากเลยอ่ะ
ไม่นอนแล้วตั้งแล้ว
รอแป๊บหนึ่งเกียร์เกียร์ไม่กลับสวยนะ
อ๋อ สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้
เสียงมันลั่นเลยนะ
อืม
โอ้ย
ไม่ต้องห่วงแท็กครับ
เท่มากเลยจ้ะ
ดูข้างหน้าดูข้างหน้า
แท็กเขาขี่แท็กเตอร์บ่อย ดูดิ โอ้โห แท็ก
หาอาจารย์ว่าเบรกอยู่ตรงไหน
อีกที่หนึ่งอย่าไปจอดตรงนั้นเพราะเกียร์เกียร์ไม่พอ
โอ้โหต้องคันนี้เลยพ่อพ่อตาม ต้องคันนี้เลย เฮ้ยเราจะเอาคันนี้
ถอยอีก
เอานะ
แท็กถอยอีกแท็ก
เราจะเอาคันนี้
เอานะ
ถอยอีก
เราเราหา เราหาตัวตนเจอแล้ว
เออระวังระวัง เดี๋ยวยัง
เราหาตัวตนเจอแล้ว
ให้สุดเลยหักหักแฮนด์ออกหักแฮนด์ออก
ฮะ เฮ้ย
หักแฮนด์ออก
นี่เหรอ
เออ
โอเค
พื้นมันเอียง
อาจารย์ มันใช่เลย อาจารย์เหนียน.